เอาเลยครับกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel REBYU นะฮะวันนี้ก็มาพูดถึงตัวละครน้องเล็กนะครับสุดน่ารักนั่นก็คือน้อง Sayu นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราลองไปไขข้อเท็จจริงของเธอกันนะครับว่าเธอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเธอเป็นเด็กจริงๆหรือเปล่านะครับหรือว่าเธอโตแล้วแต่ว่าส่วนสูงเนี่ยอยู่เท่าเดิมนะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมกันนะครับก็หลายๆคนนะครับอาจจะรู้เกี่ยวกับประวัติของเธอมาบ้างแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับประวัติของน้อง Sayu นะฮะน้อง Sayu เนี่ยนะครับถือว่าเป็นตัวละครตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะที่เป็นโลลินะฮะแล้วก็ใช้เป็นในเรื่องของดาบใหญ่ด้วยนะครับซึ่งตัวของเธอเนี่ยเล็กนะครับแต่ว่าดาบที่เธอถือเนี่ยมันช่างเกินตัวจริงๆนะฮะโดยเธอเนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้ที่ใช้ vision ธาตุลมนะครับในการจัดการศัตรูด้วยนะครับโดยวันเกิดของน้องเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นวันที่ สิบเก้า เดือนตุลาคมนะฮะน้อง Sayu เนี่ยนะครับก็จะเป็นนินจาที่อยู่ในองค์กรนะฮะที่เรียกว่าชิยุมัตสึบันนะครับตามที่ทางฝั่งของผู้พัฒนาเนี่ยได้บอกไว้นะครับว่าเธอเนี่ยมีความสามารถหลากหลายเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอชอบแอบไปอู้นะฮะแล้วก็หลับพักผ่อนซะมากกว่านะครับจริงๆแล้วนะครับการนอนของน้อง Sayu เนี่ยมันมีที่มาอยู่นะครับไม่รู้ว่าน้องเองเนี่ยเขาเชื่อว่าการนอนของน้องเขาเนี่ยจะทำให้น้องเขาสูงขึ้นนะครับหรือว่ามีคนมาบอกให้น้องเขาเชื่อนะฮะว่าการนอนเนี่ยจะทำให้น้องเขาสูงขึ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยน้องเขาก็จะทำการหลบซ่อนไปด้วยนะครับแล้วก็หลับไปด้วยนั่นเองแล้วด้วยความเป็นนินจาของน้องเขาเนี่ยนะครับการนอนเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปในตัวนะฮะแต่ว่าการฝึกวิชาเนี่ยนั่นก็คือการหลบซ่อนของน้องเขาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยถึงกับหาตัวกันไม่เจอกันเลยทีเดียวนะฮะเคยมีครั้งหนึ่งนะฮะตอนที่เพจ Facebook ของ Genshin Impact Official เนี่ยได้ปล่อยออกมานะครับว่าน้องเนี่ยหยุดโตไปนานแล้วนะครับคำว่าหยุดโตไปนานแล้วเนี่ยทำให้หลายๆคนนะครับไปตีความว่าน้องเขาเนี่ยอาจจะโตแล้วนะครับแต่ว่าตัวเนี่ยยังเด็กอยู่หรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับทางฝั่งของผู้พัฒนาเนี่ยได้ออกมาพูดไว้ในไลฟ์ด้วยนะครับว่าน้อง Sayu เนี่ยนะครับถ้าเทียบกับเด็กในอายุเท่าๆกันเนี่ยนะครับน้องเขาเนี่ยจะตัวเล็กกว่าใครเขาเลยซึ่งมันก็จะไปประกอบกับเหตุผลข้อแรกนะครับที่น้องเขาเนี่ยนอนเยอะเพราะว่าน้องเขาเนี่ยมีความเชื่อนะครับว่าการนอนเยอะๆของน้องเขาเนี่ยจะทำให้ตัวเองเนี่ยสูงขึ้นด้วยนะฮะนั่นก็เป็นข้อสรุปได้เลยนะครับว่าน้องเขาเนี่ยยังเด็กอยู่จริงๆนะฮะไม่ได้โตแล้วแต่ตัวเด็กนะฮะโดยสไตล์กิริยาตอนปกติเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะถอดยีฉีกันมาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าดูเอ่อง่วงอยู่ตลอดเวลานะครับก็คือเหมือนน้องเนี่ยติดนอนไปแล้วนะครับเพราะว่าคนนอนบ่อยๆเนี่ยมันก็จะง่วงอยู่ตลอดเวลานะฮะอีกหนึ่งเหตุผลของเธอนะครับที่ทำให้เธอเนี่ยสามารถใช้ดาบใหญ่ได้นะครับนั่นก็คือ vision ของเธอนะครับนั่นก็สามารถเสริมพลังนะครับทำให้เธอเนี่ยสามารถยกดาบใหญ่ที่ใหญ่กว่าตัวเองได้ซะอีกนะฮะโอเคครับนี่ก็คือประวัติคร่าวๆนะครับสำหรับน้อง Sayu ที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งตัวของน้องเองเนี่ยยังไม่ได้ออกมาแบบเอ่อให้เรามาเล่นกันนะครับเราอาจจะรู้จักน้องได้เพียงคร่าวๆเท่านั้นนะฮะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าประวัติของน้องเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะได้มาทำต่อกันในคลิปที่สองนะฮะ